ค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้เราพบกันในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งวันนี้เป็นห้องป หนึ่ง ห้องทับอะไรเอ่ย ห้องทับสามเด็กๆสบายกันดีหรือเปล่าคะ สบายดีทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางด้วย อีกไม่กี่วันค่ะ ก็จะถึงวันอะไรกันแล้วลูก วันสอบด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็วันปีใหม่ค่ะ ใกล้จะถึงวันปีใหม่แล้วนะคะ น้องเนยเอ่อวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่เท่าไหร่นะ สามสิบเดือนธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด สามสิบ แล้วก็นับ ไปอีกนับถอยหลังไปอีกหนึ่งวันก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ดนะคะ เดือนธันวาคมมีจำนวนวันทั้งหมดกี่วันเอ่ย สามสิบเอ็ดวันเป็นวันสุดท้ายของของปีด้วยวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมของทุกๆปีเป็นวัน สุดท้ายของของปีมีใครบ้างเอ่ยที่เกิดในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมมีไหมคะ นักเรียนปลายทางมีหรือเปล่าเอ่ยวันคล้ายวันเกิดของหนูตรงกับวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม คนไหนที่เกิดในวันนี้ แสดงว่าเป็นคนที่โชคดีใช่ไหมคะ ไม่ใช่เฉพาะครอบครัวของเราที่จัดงานวันคล้ายวันเกิดก็ยังมีเพื่อนๆใช่ไหมคะยังมีใครบ้างผู้คนมากมายนะคะทั่วประเทศเลยที่ได้เฉลิมฉลองกันเขาเรียกว่าวันส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่คนไหนที่ จัดงานวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะคะก็จะเป็นบุคคลที่ทำไมคะที่โชคดีมีคนจัดให้เราเยอะแยะมากมายมีคนที่เขาทำไมคะเฉลิมฉลองให้กับพวกเราใช่ไหมคะให้กับตัวเรานะคะให้กับใครบ้างคนที่เกิดในวันที่สามสิบเอ็ดนั่นเองค่ะเอาล่ะวันนี้เด็กๆน่ารักมากชั่วโมงแรกเป็นไงคะเรียนรู้ในเรื่องของประโยค ประโยคคืออะไรคะ ก็คือข้อความใช่ไหมลูกที่เรากำหนดขึ้นมาใช่ไหมคะ ใช่เปล่าอ่ะใช่นะคะสรุตาไหนลองบอกคุณครูสิคะประโยคคืออะไรคะ ประโยคคือ ข้อความนะคะอาจจะเป็นข้อความที่เราใช้พูดคุยสนทนากันในชีวิตประจำวันก็ได้นะคะประโยคมีหลายประโยคไม่ว่าจะเป็นประโยคคำถามประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธแล้วก็ยังมีประโยคอื่นๆอีกที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันนะคะวันนี้คุณครูก็จะทำการทดสอบในเรื่องราวของเรขาคณิตซึ่งเด็กๆปลายทางได้เรียนรู้กันมาแล้วไม่ว่าจะเป็นรูปอะไรบ้างลูกรูปอะไรบ้างคะ รูป รูปสามเหลี่ยมใช่ไหมรูปอะไรอีก วงกลมรูป สี่เหลี่ยมนะคะรูปวงกลมรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมรูปวงรีนะคะเด็กๆเข้าใจหรือยังเอ่ยว่าในชีวิตประจำวันของเรานั้นมีของใช้มากมายของเล่นใช่ไหมคะที่ประกอบไปด้วยรูปอะไรคะรูปทรงเรขาคณิตทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นแผ่นแผ่นซีดีแผ่นนี้เห็นไหมคะแผ่นซีดีก็มีองค์ประกอบเป็นรูปอะไรคะ รูปอะไรลูก วงกลมอ่าซองใส่ซีดีแผ่นนี้ก็จะเป็นรูปอะไรคะซองใส่เป็นรูปอะไรเอ่ย สี่เหลี่ยมอ่าป้ายชื่อ เป็นรูปอะไรคะ รูปอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมตอบแค่สี่เหลี่ยมก็พอนะคะตอบแค่สี่เหลี่ยมก็พอผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ล่ะคะเป็นรูปอะไรคะ สี่เหลี่ยมส่วนใหญ่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมโทรศัพท์ล่ะคะ เป็นรูปอะไรคะ สี่เหลี่ยมแม้แต่เครื่องใช้ภายในห้องเรียนของเราส่วนใหญ่ก็จะมีองค์ประกอบนะคะรูปเรขาคณิตทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นแอร์ใช่ไหมเครื่องทำความเย็นกล้องโต๊ะเรียนเก้าอี้กระดานแล้วมีอะไรอีกลูก ไม้บรรทัดมีประตูมีหน้าต่างมีฝาผนังเห็นไหมคะแม้แต่พื้นที่เด็กๆทำไมคะเดินไปเดินมาเหยียบย่ำกันไปก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมทั้งสิ้นเอาละวันนี้เราจะมาทบทวนกันในเพลงน่ารักน่ารักนะคะนั่นก็คือเพลงภาพในฝันของหนูเอาให้นั่งดูก่อนตอนนี้ให้ฟังเพลงภาพในฝันของหนู อ้าวไหนลองอ่านพร้อมกันค่ะ เพลงภาพในฝันของหนูเอาอ่าน อ้าวขอเสียงด้วยค่ะ
จินตนาการ วาดฝัน
อ่านให้กระชับนิดหนึ่งเขาบอกว่า หยิบสมุดวาดเขียนเพื่อเขียนภาพในฝันทุกคนคิดได้ด้วยตนเองใช่ไหมคะฝันฝันว่ายังไงเอ่ยเราก็มาเติมจินตนาการวาดฝันของเรานั้นเขียนลงไปร่างลงไประบายสีลงไปในสมุดวาดเขียนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเป็นการทบทวนความรู้เดิมของหนูด้วยเสียงของเพลงภาพในฝันของหนูอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ พร้อมไหมลูก อ่ะปรบมือหน่อย อ้าวตั้งใจตั้งใจ
หยิบสมุดวาดเขียน เพื่อเขียนภาพในฝัน
อ้าวเขียนภาพในฝันค่ะ
เติมจินตนาการวาดฝันในสมุดวาดเขียน
วาดฝันในสมุดวาดเขียนมีอะไรบ้าง
ลากเส้นสี่เหลี่ยมใหญ่
อ้าวลากเส้นสี่เหลี่ยมแล้ว
ให้เป็นตัวบ้าน
ให้เป็นตัวบ้าน
วาดประตูหนึ่งบาน
อ้าวประตูหนึ่งบาน
ด้วยสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อ่าดูให้ดีนะดูให้ดีนะคะ
ต่อไปเพิ่มความร่มเย็น
เพิ่มความร่มเย็น
กันแดดฝนด้วยหลังคา
หลังคา
ลากเส้นใหญ่ๆด้วยปากกาเป็นหลังคาสามเหลี่ยม
หลังคาสามเหลี่ยมค่ะ
วาดรูปทรง
อ้าวไหนทรงกระบอกมาแล้วค่ะ
กระบอก เป็นตู้ใส่จดหมา
ตู้ใส่จดหมาย
ยเพิ่มความสว่างไสวัยด้วยโคมไฟวงร
อ้าวโคมไฟีวงรี
หลับตานึกในความฝัน
หลับตาสิลูกหลับตาเลยนึกในีความฝัน
ยังจำได้ด ด้านหลังบ้านต้องมีภาพภูเขา
อ้าวภูเขาใหญ่โอ้โหมาแล้วค่ะ
ใหญ่ ภาพเกือบเสร็จสมบูรณ์ขาดเพียงสิ่งสุด
ขาดอะไรเอ่ย
วาดวงกลมวงใหญ่ให้อยู่บนท้องฟ้า
วาดอะไรคะวงกลมวงใหญ่
เป็น
มาแล้วค่ะ
พระอาทิตย์ส่องแสงแรงจ้า
โอ้น่ารักมากเลยมีอะไรนะ
เติมเมฆลงบนฟ้า
อาเติมเมฆสักนิดนึง
เพื่อเพิ่มความงดงาม
มาแล้วค่ะน่ารักมาก
คงจะดีคงจะดีถ้าภาพในฝันมีคุณพ่อคุณแม่และมีฉัน
อ้าวมีครอบครัวของเราคุณพ่อคุณแม่
นั่งดูพระอาทิตย์ตกดินพร้อมกัน คงจะดี คงจะดีถ้าภาพในฝันมีคุณพ่อคุณแม่และมีฉัน
อ้าวมีทุกคนที่อยู่ในบ้านของเราเห็นไหมคะภาพออกมาสวยงามมากเลย
นั่งดูพระอาทิตย์ตกดินพร้อมกันฝันฉั คงงดงาม
เป็นไงคะฝันของฉันงดงามหรือยังเอ่ยงดงามแล้วอ่ะปรบมือกันหน่อยค่ะภาพในฝันของเด็กๆนะคะเอาละพร้อมกันแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปเคลื่อนไหวก่อน สอบนะคะคุณครูมีแบบทดสอบเอานักเรียนปลายทางค่ะทุกๆโรงเรียนนะคะเดี๋ยวมีแบบทดสอบค่ะพร้อมค่ะทั้งหมด แถวตรงเอาละน่ารักมากวันนี้แข่งขันกันเลยหนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสองแล้วก็ปหนึ่งทับสามพร้อมทั้งนักเรียน ปลายทางทุกๆโรงเรียนนะคะมาหรือยังเอ่ย อ่าเดี๋ยวสักครู่เดียวลูกสักครู่เดียวค่ะมาหรือยังนะ อ่ามาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ สนุกสนานกันด้วยเสียงของเพลงหากว่าเรากำลังสบายตามไปด้วยตามไปด้วยเพลงกลมดิกๆค่ะ
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่ากระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน
อ้าวผงกศีรษะค่ะ
หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน
อ้าวปลายทางวังไกลกังวลผงกศีรษะด้วย
หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดังฮ่าฮ่าฮ่าหากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดังฮ่าฮ่าฮ่าหากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงส่งเสียงดังฮ่าฮ่าฮ่า
อีกหนึ่งเพลงค่ะสำหรับเด็กๆในชั่วโมงนี้ค่ะ เอาทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางมาหรือยังเอ่ย มาแล้วลูกมาแล้วค่ะมาแบบกลมๆเลย
กลมล้วนๆกลมทั้งนั้นบอกลูกอีห่วงยางของฉันเห็นไหมเหรียญบาทมันก็กลม
กินลูกชิ้นโดนัทไหมดูนมเค้กก็กลมใช่ไหมอมยิ้มก็หน้าตากลมกลม
อะไรกลมกลมอยู่ใกล้ๆเธอหยิบมาดูก็ลองดูดูบอกฉันทีเธอจะกลมกลมจับตาดีดีหากอันไหนมีเหลี่ยมมีคมไม่ร่วงไม่ร่วงไม่ร่วงเข้ามาหรอกนะนะเราไม่นับเราไม่นับนะนะ
กลมดิกดิกดูกี่ทีก็กิ๊กกิ๊กอะไรกลมกลมดูยิ่งดียิ่งถูกใจ กลมดิกดิกเธออย่าลืมต้องกิ๊กกิ๊กอะไรกลมกลมดูสิดูฉันมีมากมายกลมดิกดิกดิกกลมดิกดิกดิกกลมดิกดิกดิกกลมดิกกลมดิกเลยดูยิ่งกลมยิ่งกลมยิ่งดู กลมดิกดิกดิกกลมดิกดิกดิกกลมดิกดิกดิกกลมดิกกลมดิกเลยยิ่งกลมยิ่งกลมยิ่งดี
ลองนึกนึกมีเยอะแยะดูล้อรถและชามโค้งๆเห็นไหมลูกตาก็กลม
ดูเลขศูนย์กลมทั้งงานพระอาทิตย์ก็กลมใช่ไหมรู้ไหมโลกก็กลมดิกดิก
อะไรกลมกลมอยู่ใกล้ๆเธอหยิบมาดู ลองดูดูบอกฉันทีถ้าเจอกลมกลมจับตาดีดีหากอันไหนมีเหลี่ยมมีคมไม่ร่วงไม่ร่วงไม่ร่วงเข้ามาหรอกนะนะเราไม่นับเราไม่นับนะนะจ๊ะ
กลมดิกดิกดูกี่ทีก็กิ๊กกิ๊กอะไรกลมกลมดูยิ่งดียิ่งถูกใจ กลมดิกดิกเธออย่าลืมต้องกิ๊กกิ๊กอะไรกลมกลมดูสิดูฉันมีมากมาย